ด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่ เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียน จงพากเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่ กระชันเสียง โก่งคอเลื่อยร้อง สองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลง วังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้ หมั่นนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนัก สักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย